Angbao Academy。
Hello，大家好，欢迎大家进入 Angbao Academy 频道。เคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ 花心花 เนี่ยนะคะแปลว่าดอกไม้ 心 เนี่ยก็แปลว่าหัวใจ แต่ว่า 花心 เนี่ยไม่ได้แปลว่าดอกไม้หัวใจหรือว่าหัวใจดอกไม้นะคะ 花心 เนี่ยนะคะมันแปลว่าเจ้าชู้ค่ะอ่าหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วเจ้าชู้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับดอกไม้ เกี่ยวอะไรกับหัวใจ ถ้าอยากรู้หาคำตอบได้จากคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคำว่า花心ที่แปลว่าเจ้าชู้เนี่ยนะคะ มันมีที่มาจากสำนวนสำนวนหนึ่งค่ะ ก็คือสำนวน花心大萝卜花心เนี่ยก็แปลว่าเจ้าชู้ใช่ไหมคะ ส่วนต้าหลัวปัวเนี่ยก็คือหัวไชเท้า อ้าว แล้วทำไมหัวไชเท้าถึงเจ้าชู้ล่ะ คำตอบเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าคนจีนเนี่ยเอาหัวไชเท้ามาเปรียบเทียบกับความรักค่ะ ก็คือหัวไชเท้าเนี่ยนะคะพอมันแก่เนี่ยความชุ่มชื้นที่มันมีอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะหมดไป เหลือแค่เส้นใยที่มันอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เลยเปรียบเทียบกับคนที่พอคบกันไปสักพักเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเบื่อ คนจีนเนี่ยเขาก็เลยใช้คำว่า花心大萝卜เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะอธิบายถึงคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก หรือว่าคนที่เจ้าชู้นั่นเองค่ะอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยผู้ชายที่เจ้าชู้เงียบๆเราจะเรียกเขาว่าอะไรดี สำนวนจีนเนี่ยก็ยังมีอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือหงซินต้าหลัวปัวหงซินต้าหลัวปัว ซึ่งคำนี้เนี่ยจะได้ยินบ่อยทางตอนเหนือของจีนนะคะ สำนวนหงซินต้าหลัวปัวเนี่ยนะคะ เป็นการอธิบายถึงหัวไชเท้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นหัวไชเท้าที่ข้างนอกเนี่ยเปลือกของมันเป็นสีขาว แล้วก็มีข้างในเนี่ยเป็นสีแดงค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากัดกินเข้าไปแค่สองสามคำเนี่ยเราก็จะไม่เห็นสีแดงถูกไหมคะ แต่ว่าเราจะไปเห็นสีแดงตอนที่เรากัดเข้าไปเยอะๆ กินเข้าไปใกล้จะหมดแล้วนะคะคำนี้เนี่ยนะคะก็เลยใช้อธิบายถึงผู้ชายที่ข้างนอกดูใสๆซื่อๆแต่จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าชู้มากๆค่ะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คงเป็นคำว่าเจ้าชู้เงียบนั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ这样一个花心大萝卜值得你的宽容和执着吗ซึ่งคำว่า宽容เนี่ยนะคะก็คือเป็นคนใจกว้างใจดีนั่นเองค่ะ แล้วก็执着เนี่ยนะคะก็คือยึดถือเอาไว้หรือว่ารั้งเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นความหมายของประโยคนี้เนี่ยนะคะ ก็จะแปลประมาณว่าไอคนที่เจ้าชู้แบบนี้เนี่ยมันสมควรไหมที่เธอจะไปใจดีกับเขาแล้วก็รั้งเขาเอาไว้เนี่ยอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะสรุปนะคะ花心大萝卜红心萝卜ก็คือเป็นการอธิบายถึงผู้ชายที่เจ้าชู้นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเราจะพูดแค่ว่าเจ้าชู้เนี่ยก็สามารถพูดว่า花心เฉยๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่น你别跟他谈恋爱了大家都知道他很花心ก็คือเธออย่าไปคบกับเขาเลย ใครๆก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย